สวัสดีและก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้มีโอกาสดีครับพี่น้อง ผมสิพาพี่พาน้องมากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุครับ ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นได้นำเข้ามาจากประเทศอินเดียให้พี่น้องชาวไทยเฮาได้กราบไหว้ครับพี่น้อง แต่ก่อนสิไปผมสิพาพี่น้องมาแวะโรงทานก่อนครับพี่น้อง หลังจากแวะโรงทานแล้วจั่งค่อยสิได้ไปเนาะครับเนาะ เอาหลังจากแวะโรงทานแล้วครับพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องเฮาเดินทางต่อครับ ในระหว่างทางก็สิมีพวกอาหารการกินน้ำดื่ม บ่ว่าสิเป็นน้ำเครื่องดื่มแล้วก็ไอศกรีมครับ ที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลเฮาได้เอามาต้อนรับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดอุบลเด้อครับเด้อ ที่ได้ต้อนรับขับสู่ผู้ที่เข้ามากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ชาวอุบลเฮาเป็นคนใจดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นยังบุญครับพี่น้อง ฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆ บ่ค่อยแดดปานใดครับ บ่ค่อยฮ้อน เป็นยังบุญครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องชมบรรยากาศระหว่างทางครับผม พี่น้อง จากสถานที่จอดรถครับ มาหม่องกราบไหว้ คือวัดหลวงพ่อใหญ่อินแปลงครับ ในจังหวัดอุบลครับ ก็ห่างกันประมาณ 200 กิโล เอ้ย 200 เมตรครับ ก็มีรถต้อนรับอยู่เด้อครับพี่น้อง มีรถรับส่งอยู่ แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นสิได้เดินทางแบบการย่างครับพี่น้อง โอเคครับ ครับพี่น้อง พอเข้ามาฮอดภายในเขตวัดแล้ว บ่ว่าสิเป็นเครื่องไหว้ เป็นดอกไม้ธูปเทียนครับพี่น้อง ฟรีเบิดทุกอย่างนะครับพี่น้องเด้อ ที่ทางวัดเพิ่นได้จัดไว้ให้พี่ให้น้องเฮาได้เอาไปกราบไหว้ครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เพิ่นได้จัดขึ้นมาได้ 4 มื้อแล้วครับพี่น้อง หลังจากผมได้สอบถามเจ้าหน้าที่ทางวัดแล้ว เพิ่นว่าแต่ละมื้อนี่มีคนมากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนี่ก็สิประมาณ 2 ถึง 3 แสนคนต่อมื้อครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อที่เข้ามากราบไหว้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับทางวัดนำ พอเข้ามาแล้วก็ได้เข้าแถวครับ เข้าแถวเพื่อที่สิรอกราบไหว้ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็จัดแถวไว้ให้แบบดีครับพี่น้อง เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เป็นระเบียบต่อแถวกันแบบสวยงามเลยครับพี่น้อง พอเข้ามาฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ หม่องนี้ล่ะที่เป็นที่เพิ่นเอาพระบรมสารีริกธาตุที่ตั้งไว้ครับพี่น้อง คนหลายครับพี่น้อง เพิ่นเลยให้เอาไปไว้ข้างในครับ เพื่อเป็นการจัดระเบียบครับพี่น้อง ย่างผ่านประตูมาเฮาก็สิได้กราบไหว้โดยทั่วกันครับ แบบบ่แออัดครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามาไหว้อีกก็ต่อแถวใหม่ได้ครับพี่น้อง นี่ล่ะครับพี่น้อง หม่องนี้ล่ะครับ พู้นเพิ่นก็สิเอาไว้ข้างในพู้นครับ มาฮอดเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานกราบไหว้ครับพี่น้อง สาธุบุญนำกันเด้อครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญมาฝากครับ ก็บ่ฮู้ว่าจักอีกปีใดเนาะพี่น้อง เพิ่นจั่งสิได้เอามาให้กราบไหว้อีกแบบจั่งซี้ครับ แบบใกล้ชิดจั่งซี้ ก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่เด้อที่จัดงานขึ้นแบบนี้ เป็นงานกุศลแบบดีครับ คนหลายครับพี่น้อง เบิ่ง คนร่วม 200,000 300,000 คนครับ แต่ละมื้อ พอกราบไหว้แล้วก็สิเก็บภาพบรรยากาศรอบนอกมาฝากพี่ต้อนน้องครับ เพิ่นก็สิฉายโปรเจคเตอร์ครับพู้นน่ะ จอบักใหญ่พู้นน่ะ ไปไหว้อยู่พู้นก็ได้ครับพี่น้อง เอา สุดท้ายนี้ขอขอบบุญขอบคุณชาวจังหวัดอุบล และก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาร่วมกราบไหว้นำเด้อครับเด้อ พู้นน่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อครับเด้อ สาธุบุญนำกันครับ บ๊ายบายครับผม